เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับผม Digimon นะครับผม ซึ่งเป็นของเล่นในยุคปี 1997 เลยนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับยังผลิตมาให้พวกเราได้เล่นซ้ำกันเรื่อยๆนะ มีทั้งแบบปัจจุบันนี้นะ มีทั้งแบบเป็นจอสี แล้วก็มีเป็นแบบ Digivice นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องที่แบบเป็นเกมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเป็น V-Pet นะ อันที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้เลยนะ เป็นรุ่น 20 ปีนะครับผม เครื่องมันจะขนาดเล็กมากนะครับผม ก็ประมาณด้านเนี้ยประมาณ 6 เซนนะ ด้านนี้ก็จะประมาณแค่ 4 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ พกพาง่ายนะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องนะครับ สายห้อยเป็นเหล็กแถมมานะครับผม โอเค ตัว Digimon นะครับผม เราก่อนจะพูดถึงมันเนี่ย เราขอพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันจะมีเวลาสินค้าอะไรขายดีๆเนี่ย มันจะมีคนไปต่อแถวถูกไหม ยาวๆเลยแบบ โอ้โห สมมุติว่าเป็น Pop Mart แล้วกัน มีตัวใหม่ออกมาอย่างเงี้ยนะ ปัจจุบันเป็น Pop Mart นะมีตัวใหม่ๆออกมาอย่างเงี้ย คนจะไปแย่งกันซื้อนะครับ ไปแย่งกันซื้อก็คือว่า โอ้แต่เช้าเลย ตั้งแต่ตี 4 ตี 5เขาจะไปเริ่มไปต่อแถวกันหน้าห้างแล้ว ไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่าทามากอจินะครับ จะเป็นสิ่งแรกที่คนไปต่อแถวกันที่ผมรู้จักเลยนะ ที่ผมจำความได้สมัยเด็กๆเนี่ยเขาไปต่อแถวกันซื้อสิ่งที่เรียกว่าทามากอจินะครับ ทามากอจิก็คือV-Pet นะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงพกพาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นรูปลักษณะเป็นกลมๆนะครับขอโทษ เป็นกลมๆนะครับ จะเป็นคล้ายๆไข่เนอะทีเนี้ยไอ้ทามากอตเนี่ยมันจะออกเป็นแบบแนวน่ารักคิคุนะ มันจะเป็นของผู้หญิงนะครับผมทีเนี้ยเด็กผู้ชายก็อยากจะเลี้ยง V-Pet บ้างนะครับ ก็เลยออกมาเป็นทามากอตซึ่งเขาจะมีพอร์ตด้านบนตรงเนี้ยเอาไว้เชื่อมต่อกัน 2 เครื่องนะครับ เพื่อเอามาต่อสู้กันนะนี่จะเชื่อมต่อกันได้ทุกเครื่องนะครับผม ทีเนี้ยตอนเป็นทามากอตเนี่ยมันสู้กันไม่ได้เนอะมันเลี้ยงอย่างเดียวให้มันโตพัฒนาร่างเนอะไปเป็นร่างต่างๆนะ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยเลี้ยงออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นคล้ายๆไดโนเสาร์บ้างเป็นแบบ monster ที่มันดูแบบดูต่อสู้ได้อะทามากอตมันจะแบบออกแนวๆแบบ ผู้หญิงคิคุอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลี้ยงน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้เหมือนเลี้ยงเอาไว้สู้กับคนอื่นนะ มันจะเลยออกมาดูโหดนิดนึง ประมาณนั้นนะครับ ทีเนี้ยคลิปนี้เราจะมาสอนเล่นกันเล็กน้อยด้วยนะครับ ไม่ได้มาแนะนำอย่างเดียวนะ เจ้า V-Pet ตัวนี้นะครับ รุ่นที่ผมใช้เล่นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น 20 ปี ฉลองครบรอบ 20 ปีนะ มันจะแตกต่างจากรุ่นแรกก็คือว่าตอนแรกๆที่เราเลี้ยงเนี่ย มันจะเลี้ยงได้แค่ 1 ตัวนะครับผม แล้วก็ไข่จะมีอยู่ในเครื่องแค่ชนิดเดียว ในรุ่นแรกๆที่เมื่อปี 1997 นะ จะมีไข่แค่ 1 ชนิดต่อ 1 เครื่อง แล้วก็จะมีเลี้ยงได้แค่หน้าจอละ 1 ตัวนะ แต่รุ่นนี้สามารถเลี้ยงได้จอละ 2 ตัวนะครับผม เนี่ยอย่างของผมมีเจ้าไข่กับเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมันเดินคู่กันเห็นไหมดอกเด็กดอกเด็กนะ มันก็จะอยู่กัน 2 ตัวแบบนี้นะครับทำให้การเลี้ยงเร็วขึ้น แล้วก็เครื่องเครื่องเดียวเนี่ยจะมีไข่ทั้งหมดพื้นฐานแล้วจะมี 5 ชนิดนะครับ แล้วก็ไข่ลับอีกประมาณเครื่องละ 4-5 ชนิดนี่แหละจำไม่ได้นะ ก็อยู่ที่การวิธีการปลดล็อกมันไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาเข้ามาดูวิธีการเล่นเลยแล้วกันนะครับ เจ้า 3 ปุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่ม A B C นะ ปุ่ม A เนี่ยเป็นปุ่มเลือกเมนูนะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีการเลือกเมนูได้ประมาณ 9 แบบนะครับ ในรุ่นผมนะจะเลือกได้ 9 แบบ เมนูสุดท้ายจะเลือกไม่ได้นะ ไฟมันจะหายไปเห็นไหม ปุ่มที่ 2 เป็นการกดตกลงนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลือกอะไรไว้เลยกดไปปุ๊บ มันจะเป็นเวลานะครับผมจะเป็นดูเป็นนาฬิกานั่นแหละเครื่องนี้นะครับผม ส่วนปุ่มที่ 3 นะครับ เป็นปุ่ม cancel แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี cursor อยู่ตรงไหนเลย ก็จะไปเป็นการเปลี่ยนหน้าจอเพื่อดู Digimon ที่เราเลี้ยงนะ ว่าตอนนี้เราเลี้ยงตัวอะไรอยู่ เราจะดู 2 ตัวก็กดอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะเป็น 2 ตัว กดอีกทีก็จะดูฝั่งขวา กดอีกทีนึงจะดูฝั่งซ้ายนะครับ กดอีกทีจะดู 2 ตัวพร้อมกันนะครับผม โอเค ผ่านไปแล้วนะ 3 ปุ่มนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูแต่ละเมนูกันนะครับ ว่าแต่ละเมนูมันทำอะไร เมนูที่ 1 นะครับเขาเรียกว่าเมนู status พอเข้ามาเนี่ย จะมีชื่อนะครับ แล้วก็หน้าตาของ Digimon ตัวปัจจุบันที่เราส่องอยู่เนี่ยบอกนะครับผมอ่ะกดต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นอายุนะครับ อายุ 6 วันนะ น้ำหนัก 99 นะครับ ความหิวนะครับผมอันนี้ความแข็งแรงนะครับ อันนี้ค่าความพยายามนะครับ ถ้า train เยอะๆก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ค่าที่ใช้ต่อสู้นะครับ DP อันนี้ win rate นะครับผมนะอันนี้ tag team เมื่อกี้ซิงเกิลนะ อันนี้ tag team เนี่ยหนึ่งตัวก็จะมี status ประมาณนี้นะครับผม ต่อไป <coughs> เป็นเมนูให้อาหารนะครับ เมนูที่2เมื่อกี้เรามาดูเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันหิวอยู่เนอะมันขาดหัวใจ1ดวงถูกไหมครับ แล้วก็ strength ขาด2เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขาดหัวใจ1ดวงคืออะไร เข้ามาดูที่เมนูให้อาหารครับ มันจะมีเป็นน่องไก่หรือเป็นเนื้อนี่แหละ กับเป็นวิตามินเนอะขาดหนึ่งอันเราก็ให้น่องไก่ครับ พอให้ไปเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น กลับมาที่เมนู status ครับผม มาดูว่าความหิวเขาเต็มแล้ว ให้น่องไก่1น่องหัวใจก็จะขึ้น1ดวงนะครับผม ความหิวจะเต็มนะ ก็คือไม่หิวแล้วนะครับ ส่วน strength นะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูถัดไปกันเลยนะครับ ก็คือการ train นะครับผม train monster นะครับ มันก็จะมี train อยู่2แบบ อันนี้ train เดี่ยว เวลาเรากดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจให้เรากดปั๊ม กด A รัวๆ จนเต็มนะครับ เขาก็จะทำลายกำแพง ปัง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 อย่างนี้ อย่างเงี้ยคือ train 1ครั้งสำเร็จ train แล้วจะเกิดอะไรขึ้น พอ train ปุ๊บ นี่ เห็นไหม ค่าความแข็งแรงขึ้นมาถึง2ขีดเลยทีเดียว เห็นไหมครับ เขา train แล้วเขาจะแข็งแรงขึ้นนะครับผม อันนี้เวลาต่อสู้เนี่ย ถ้าเกิดค่าตัวนี้ไม่เต็มเนี่ยจะตีไม่แรงนะ มีผลแค่นั้นนะครับผม เวลาต่อสู้จะเต็มประสิทธิภาพ ถ้าเกิด strength เต็มนะครับผม เพราะฉะนั้นก่อนจะเอาไปสู้กับใครเนี่ย เช็ค strength ให้ดีนะครับ ต่อไปจะเป็นโหมดแข่งขันนะ หมายถึงว่าเอาไปสู้กับ Digimon ในด่านของเครื่องอะครับ ก็จะมีซิงเกิลกับ tag ให้เลือก ซิงเกิลก็สู้เดี่ยว tag ก็คือสู้2คนนะครับ เวลาสู้ก็ปั๊มแบบเมื่อกี้ครับ ปั๊มแบบเมื่อกี้เนี่ยลองเข้าไปให้ดูก็ได้ อันเนี้ยเขาจะให้เลือกว่าจะเอาตัวไหนสู้นะครับผม สมมุติว่าเป็นตัวนี้นะ เลือกเข้าไปปุ๊บ จะเลือกว่าจะไปด่านถัดไป หรือว่าจะเริ่มด่าน1ใหม่นะครับ สมมุติว่าเลือกไปด่านถัดไปปุ๊บ เราก็มากดปั๊มให้เต็มนะครับ สู้ให้ดูทีหนึ่งนะ พ่น หลบ นั่นไง ไม่โดนแล้วไง ดูเขายิงกลับมาโดนเฉยนะครับ ใครพลังหมดก่อนแพ้ หรือว่าโจมตี5ครั้ง แล้วก็วัดกันที่เลือด ใครเลือดเยอะกว่าชนะนะครับผม ปกติเราจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เครื่องนี้ร้องอะไร มีอะไร เคลียร์ก่อน โอเค อย่างเงี้ยคือชนะ1ครั้งนะครับ ต่อไปเมนูต่อไป เป็นเมนูห้องน้ำหรือเมนูรูปอึนั่นเอง คือเวลา เจ้า Digimon เนี่ยมันขับถ่ายออกมานะครับ เราจะต้องทำการ ล้างให้มันด้วย ล้างกรงนะ อันนี้เปรียบเสมือนกรงของเขานะ เราต้องล้างกรงด้วยนะครับ ถ้า มี อึของมันครบ4ก้อนนะครับ มันจะติดเชื้อนะครับ พอติดเชื้อเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ให้ดูเครื่องนี้ก่อน นี่เวลาติดเชื้อจะมีรูป ปีศาจขึ้นอยู่ตรงซ้ายบนนะ นี่อย่างตัวนี้ติดเชื้อนะ ก็จะมีรูปตรงนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ6 ชั่วโมงนะจะตายลงไปนะครับ เราต้องเลี้ยงตัวใหม่นะครับ โอเค ต่อไป เป็นเมนูปิดเปิดไฟนะครับผม เอาไว้เวลาเขาจะนอนเนี่ย เราก็มากดตรงนี้นะ เป็นการห่มผ้านะครับ ถ้าไม่ห่มผ้าให้มันตอนเขาจะนอนนะครับ ภายใน 10 นาทีนะครับ จะเกิดเป็นความผิดพลาดในการเลี้ยงดูนะครับผม โอเค ความผิดพลาดในการเลี้ยงดูนี่มีผลต่อการวิวัฒนาการของ Digimon นะลืมบอกนะครับ เมนูต่อไปนะครับเป็นผ้าพันแผลเนอะก็เป็นการรักษาอาการบาดเจ็บ หลังจากการต่อสู้นะครับผม หรือว่าหลังจากการป่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรักษาที่เมนูนี้นะครับผมไฟดับไปแล้ว เมนูถัดไป เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นรูปหนังสือนะ จะมีให้ดูว่าเราเคยเลี้ยง Digimon ตัวอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็คลิกเข้ามาดูได้ นะ ตัวที่ผ่านมา เราเคย เลี้ยงอะไรมาบ้างนะครับผม ส่วนเครื่องนี้ผมจะเลี้ยงประมาณไข่4ไข่5ให้จบก่อนนะ แล้วค่อยไปเลี้ยง1 2 3 <laughs> ไข่1ไข่2มันเลยน้อยนิดนึง นะครับ เรากดดูเสร็จปุ๊บเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรเราก็เข้าไปดูนะครับ เอจิสดรามอนนะครับเอจิสดรามอน ออกมานะครับ อันนี้ก็ไข่ใบต่อไปนะ ดูไปเรื่อยๆได้นะครับ ว่าเราเคยเลี้ยงตัวไหนมาบ้างแล้วนะ นี่อย่างตัวที่เคยจอเกรสมานะครับ Last Tyrannomon อย่างเงี้ย เขาก็จะบันทึกไว้ในนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็นเป้าหมายของเราเนอะตัวไหนเรายังไม่เคยมีเราก็เลี้ยงให้มันมีแค่นั้นเองนะครับ ให้อัลบั้มมันเต็มนะครับ โอเค เมนูถัดมาสต็อกนะครับ ก็คือการเอา Digimon ของเครื่องอื่นมาไว้ใน save ไว้ในเครื่องตัวเอง นะครับ save ได้เครื่องละ2ตัวนะครับ เพื่ออะไร เพื่อบางครั้งนะครับ มันจะมีการรวมร่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราเลี้ยงแค่ร่างเดียว <coughs> เราอาจจะไปยืมของเครื่องอื่นที่เขาเคยเลี้ยงมาแล้วนะครับ เพื่อจะมาใส่ในเครื่องเราเอง แล้วเวลาพอถึงร่างที่มันจะรวมได้ปุ๊บ เราค่อยเอามารวมกับตัวที่เราเซฟไว้นะ หรือเอามาช่วยต่อสู้ในโหมด tag team ก็สามารถทำได้นะครับผม ทั้งสองอย่างเลย ทั้ง train เอ้ย train ไม่ได้ เอาได้แค่สู้กับNPC เนาะ แล้วก็สู้กับเครื่องอื่นไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ ยังไม่เคยลองนะครับ โอเค เมนูถัดมา Record นะ Record ก็คือเรามาดูว่าเราเคยแพ้ชนะไปกี่ครั้งแล้วทั้งซิงเกิลทั้ง tag นะ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ของผมอย่างเงี้ยสู้ไป 90 ครั้งชนะไป 85 ครั้งนะ เอาไว้นับครั้งนะครับ ว่าเราเคยสู้มากี่ครั้งแล้ว Digimon ตัวนี้ มีผลต่อการวิวัฒนาการเหมือนกันนะ ต่อไปก็เป็นชื่อเจ้าของเครื่องนะครับผม ไม่มีอะไร หมดละเมนูนี้ ต่อไปเมนูนี้นะครับ เป็นการ connect กับเครื่องอื่นนะครับผม อันนี้ไม่ขอสาธิตให้ดูที่เกียจแกะซีลออกมาเนอะพอดีผมเล่นในสลิปนะครับ มันซีลไว้ ก็มี 2 อย่างครับ จะสู้กับเขา หรือจะรับแลกเปลี่ยน Digimon กัน คือ Digimon ตัวที่แลกเปลี่ยนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่ปัจจุบันที่เราเลี้ยงอยู่นะ เป็นตัวที่เราเคยเลี้ยงมาแล้วทั้งหมดนะครับ เราสามารถส่งให้คนอื่นได้หมดเลยนะครับ ฉันใดฉันนั้นเวลาเราจะรับจากคนอื่นมา เราก็ต้อง <coughs> เห็นว่าเครื่องเขาเคยเลี้ยงตัวนั้นมาแล้วนะ ตัวที่เราอยากได้นะครับค่อยให้เขาส่งมานะครับ การ connect ของแต่ละเครื่องเนี่ยมันสามารถจะปลดไข่พิเศษได้ด้วยนะ อย่างเครื่องรุ่น 20 ปีอย่างเงี้ย เอาไป connect กับ 5 เครื่องที่แตกต่างกันเนี่ย จะออกมาเป็นไข่เฉพาะเครื่องเลย ไข่ unique นะครับ อย่างเครื่องสีแดงเนี่ยจะได้เป็นยามาโตะ ไข่ยามาโตะ โอ้ขอโทษ ไข่ไทจินะ เครื่องนี้จะได้เป็นไข่ยามาโตะ เครื่องสีฟ้า ขอโทษนะครับ พูดผิด อ่ะ โอเค ก็คงหมดแล้วมั้ง เมนูสุดท้ายนะครับ มันยังไม่ขึ้นเนาะ อ่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่ จะเป็นรูปนี้นะครับผม รูปเหมือนกับ Digimon เขาเรียกหาเรานะครับผม เวลาเขาเรียกหาเราทุกครั้งเนี่ยแสดงว่าเขามีปัญหานะครับ ขณะที่ไฟยังติดอยู่แล้วแก้ปัญหานั้นได้นะครับผม จะนับเป็นไม่นับเป็น care mistake นะ ก็คือไม่นับเป็นการเลี้ยงดูที่ผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าไฟมันดับไปเมื่อไหร่ปุ๊บนะ มันจะเป็นการนับแล้วว่าคุณผิดพลาดในการเลี้ยงแล้ว ถ้าคุณแก้ปัญหาหลังจากไฟตัวนี้ดับลงไปนะ มันจะติดประมาณ 10 นาทีนะครับ หลังจากที่ monster นะครับเขาหิวนะ อย่างตัวนี้ค่าความแข็งแกร่งเขาหมดนะครับผมเขาเลยร้องหาผมให้เติมให้เขา ก็คือ ทานโปรตีนหรือว่าพาไป train ในตรงนี้ก็จะหายไปนะ แล้วก็ตอนนอนนะครับผมเขาก็จะร้องหาเราให้ห่มผ้าให้เขานะ ถ้าไม่ได้ทำก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ผิดพลาดอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อ่ะโอเค ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะ แนะนำไป 10 เมนูนะครับผม ของการเล่น Digimon นะครับ มัน สามารถแก้เหงาได้ดีเหมือนกันนะ Digimon เนี่ย แล้วก็เหมาะสำหรับ คนที่อยู่คอนโดนะแล้วที่คอนโดเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ตัวนี้โอเคอยู่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ราคาประมาณ800นะมือหนึ่งนะ800ถึง1,200 บาทนะครับ แล้วแต่สีแล้วแต่ภาษานะครับ มีภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกกันดีๆแล้วกัน อย่างของผมเครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะ ตัวนี้เวลาชื่อ monster ออกมาเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ชื่อคนก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ต้องทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับ แม้กระทั่งเมนูให้อาหารยังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น ขึ้นรูปมาเนอะจะเป็นเนื้อหรือว่าจะเป็นวิตามินอะไรอย่างนี้ครับ โอเค วันนี้ก็คง พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะกับการแนะนำ Digimon นะ ที่ผมหยิบมาเล่นนี่ก็เพราะว่า ผมสั่งเป็นรุ่นจอสีไปนะก็เลยเลี้ยง หยิบมาเลี้ยงต่อจากเดิมนะครับ สมัยก่อนนี่เคยซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ทิ้งไปนานมากนะครับ แล้วก็หยิบมาเล่นใหม่นะ ถามว่ามันสนุกอยู่ไหมมันก็สนุกแหละนะ ใส่ถ่านแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> ครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผม ยังไงขอบคุณมาก สวัสดีครับ